สวัสดีครับ น้าบอยสายฮาChannel นะครับ วันนี้น้าบอยพามาทำภารกิจ เก็บเห็ดนะครับ กลางป่า เดี๋ยวตามป้าน้องไปเลยครับ เฮ้ย ไป ไหน อยู่ไหน ไหน อยู่ไหนวะ โอ้ นี่ครับพี่น้อง นี่ ดูป้าน้องครับ ป้าน้องเอาแล้ว เอาแล้ว ป๊าด เฮ้ย เงียบๆ ไว้เด้อ เงียบๆ ไว้เด้อ เดี๋ยว เฮ้ย ใครมาวะ เฮ้ย ขี้อยู่เด้อครับ ขี้อยู่เด้อ
บอกนี้
นี่แหละป๊อกเลย เฮ้ย ยังมีอีกเยอะครับ นี่ครับ มานี่อีกดอกหนึ่งแล้วครับ นี่ โอ้โห ได้ป้าน้องเก็บ ป๊าด เฮ้ย แค่สามดอกนี่ก็พอแกงแล้ว ป๊าด พี่น้อง นี่นะครับ โอ้ ดูครับ นี่นะครับ เฮ้ย การนี้ก็กิโลแล้วครับ เดี๋ยวให้ป้าน้องเก็บนะครับ ให้ป้าน้องเก็บ
อ๋อ อันนี้เอา อ๋อ อันนี้กี่นิ้วกันเนาะ
เอาหมดอะ ถ้าเราไม่เอา เสร็จเขาแน่นอน เฮ้ย นี่นะครับ เกือบแล้วครับ เกือบไม่ได้กินแล้ว โอ้โห โอ้ มาอีกแล้ว นี่ครับ ป๊าดโธ่ แจ่มเลย ถ้าเจ้าหมานป้าน้องอีกแล้ว นี่ครับ
เนี่ย อันน้อยๆ เนาะ
อันน้อยๆ ก็เอาหมดสิ เดี๋ยวไม่ทันเขา
เอามันน้อยเกิน ดูนะ
เดี๋ยวไม่ทันเขา
ก็ดูมันน้อยเกิน
เออ เอาไว้หั่น ไหนอีก นี่ดอกหนึ่งนะครับ นี่ อีกดอกหนึ่ง ให้ป้าน้องเก็บ
นะ นี่อีกเลย
ไหนอีก โอ้ นี่ครับ ป๊าด แจ่มเลย อุ้ย อุ้ย นี่อะไรอ่ะ อุ้ย เอ้า เห็ดตับเต่า โอ้โห แจ่มเลย อุ้ย นี่อีกดอกหนึ่ง อุ้ย โอ้โห แจ่มเลย อุ้ย อุ้ย นี่อีก โอ้โห หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ ดู นู่นอีกแล้วครับ เฮ้ย ปาด เก็บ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 
ไม่ต้องส่องในกอไผ่ดีๆแล้ว
เอ้ย หวานเจี๊ยบ เฮ้ย โอ้ นี่อีกดอกครับ แค่นี้ก็เอาแล้วครับ ถ้าไม่เอาแล้วปุ๊บเรียบร้อยไม่ได้เห็นมันอีกเลยนะครับคนอื่นมาเอาแน่นอน โธ่
มันดีกว่าเช็คแม่
เฮ้ยสรุปแล้วนะครับ สักกิโลกว่าเนี่ยนะครับได้นะ เยอะอยู่นะ เฮ้ย โลกว่าครับ หวานเจี๊ยบเลย พี่น้อง หมานเด้อครับหวานเจี๊ยบแล้วหวานเจี๊ยบเฮ้ย แกงมะม่วงสักก่อน